อ๋อเหนื่อยครับหายใจไม่ค่อยได้
แล้วเจอฝุ่นเป็นยังไงครับ
เรียบร้อยเลยครับ
มันเป็นยังไงครับ
มันหายใจไม่ได้ครับไม่สะดวกเลย
ครับ ต้องใช้เครื่อง
ใช่ครับ
ครับลำบากขึ้นไหมชีวิตอ่ะ
ลำบากครับ
อ่าฮะ
หนุ่มชาวเชียงใหม่วัย 38 ปีคนนี้ ป่วยด้วยหลายโรครุมเร้าทั้งโรคไต ความดันโลหิตสูง มีภาวะน้ำท่วมปอดและอาการหอบหืดที่กลับมากำเริบ เล่าถึงความลำบากของชีวิตที่แทบสำลักควัน และฝุ่นพิษที่ปกคลุมเชียงใหม่มานานนับเดือน จนต้องร้องขอเครื่องออกซิเจนจากโรงพยาบาลเทศบาลนครเชียงใหม่เพื่อใช้ช่วยในการหายใจ ซึ่งต้องใช้ชีวิตอยู่กับเครื่องออกซิเจนในห้องแคบๆในบ้านพักย่านชุมชนเมืองลังในตัวเมืองเชียงใหม่เกือบตลอดทั้งวันทำให้ชีวิตลำบากมากขึ้น
ประมาณครึ่งวันนะครับ
ครึ่งวัน ครับ
เว้นแต่ตอนกินข้าวกินน้ำครับ
ต้องใช้เครื่องเลย
ใช่ครับ
ไม่งั้นหายใจไม่ออก
ใช่ครับ หายใจเองไม่ได้เลย
ครับ
ห้องสำแคบไงออกไปนักมีกระควรกระหมอก
อืม อืม
นอกจากมันจะไปกินข้าวเนาะกินข้าวเข้าห้องน้ำ
ครับ
อาบน้ำอาบท่าเนี่ย
อืม
ไปได้นะอยู่ได้เจ้าชีวิตลำบาก
ชีวิตลำบากเลยเนาะ
โดยป้าแสงพินก็มีอาการหอบหืดกำเริบ ไอหนักขึ้นถึงขั้นไอเป็นเลือด ซึ่งเจ้าตัวเชื่อว่าเป็นผลมาจากฝุ่นพิษ แม้จะพยายามใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
เริ่มไอแม่นะไอแล้วก็มีเสมหะมีเลือดออกมาค่ะ
อ๋อมีเลือดเลยเหรอครับ
เลือดตอนนั้นวันนี้มีเลือดตั้งแต่วาละ
อืม
เลือดตั้งแต่วาละนี่ กินยาเนาะ
เขาเชื่อว่าเป็นจากฝุ่นเนี่ย
จากปูนนี่แหละ
อืม
กูเจอแม่มาเป็นนะ
ครับ
แล้วแม่เพราะว่าถ้าอากาศมันดีมันเป็น
เช่นเดียวกับชาวเชียงใหม่อีกหลายคนที่ได้รับผลกระทบจากฝุ่นพิษ ทั้งไอ แสบตา แสบจมูก ผิวหนังอักเสบ และป่วยด้วยโรคอื่นเพิ่มขึ้น จากสถิติปีที่แล้วเชียงใหม่พบผู้ป่วยด้วยโรคหลอดลมอุดกั้นกว่า 23,000 คน เส้นเลือดในสมองตีบและแตกกว่า 10,000 ราย ผิวหนังอักเสบกว่า 4,000 ราย และเส้นเลือดหัวใจตีบอีก 1,700 ราย แม้จะพิสูจน์ไม่ได้ว่าเกิดจากฝุ่นพิษทั้งหมด แต่ช่วงที่ฝุ่นพิษปกคลุม มีผู้ป่วยโรคเหล่านี้เพิ่มขึ้น
หอบหืด เส้นเลือดหัวใจนะคะ เรื่องของ เส้นเลือดตีบ เส้นเลือดสมองตีบด้วยก็มีอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นอันที่
ครับ
เจอว่าเพิ่มขึ้น แต่ถามว่ามันมีการศึกษาที่แบบชัดเจนไหมว่า PM 2.5 ทำให้เป็นโดยตรงไม่มีปัจจัยอื่นเลยเนี่ย อันนั้นมันยังสรุปชัดเจนไม่ได้
ครับ
เพียงแต่ว่าพบว่าในช่วงที่มี PM 2.5 มากๆเนี่ย กลุ่มโรคพวกนี้ก็คือเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันอะไรเงี้ยค่ะ
จนถึงวันนี้เชียงใหม่ยังอยู่ในสภาพเมืองในหมอกฝุ่นพิษ PM 2.5 เกินมาตรฐานถึงขั้นกระทบต่อสุขภาพมานานนับเดือน ติดอันดับเมืองมลพิษโลกมานานนับสัปดาห์ จนบ่ายวันนี้ยังอยู่อันดับ 2 ของโลก แต่ยังพบจุดความร้อนการเผาถึง 50 จุด เจ้าหน้าที่ระดมกำลังกันเข้าดับอย่างยากลำบาก และพยายามฉีดน้ำเพิ่มความชื้น เร่งสร้างห้องปลอดฝุ่น ซึ่งตอนนี้ยังมีไม่ถึง1,000 แห่งจากที่ตั้งเป้าไว้เกือบ 3,000 แห่ง คงต้องรอพายุฤดูร้อนในอีก 2 วันข้างหน้าที่จะช่วยพัดพาฝุ่นพิษออกไปให้ชาวเชียงใหม่หายใจกันได้โล่งขึ้นบ้าง มนตรี ตระกูลสมบัติ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน